อนาคตของอเล็กซานเดอร์ อิซัคกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาจไม่แน่นอนเสียแล้ว ล่าสุดมีรายงานว่าสาลิกาดงอาจต้องจำใจขายหัวหอกตัวเก่งหากทีมไม่สามารถคว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้า อิซัคฟอร์มฮอตสุดๆในฤดูกาลนี้หลังซัดไปแล้ว 19 ประตูจาก 29 นัดในทุกรายการทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของทีมใหญ่ทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลที่กำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ก่อนหน้านี้มีข่าวว่านิวคาสเซิลตั้งค่าตัวอิซัคไว้สูงถึง 150 ล้านปอนด์หวังรั้งตัวดาวยิงทีมชาติสวีเดนให้อยู่กับทีมต่อไป แต่ล่าสุดสปอร์ตสื่อดังจากสเปนรายงานว่าหากเดอะแม็กพายไม่ได้ไปเล่น UCL พวกเขาอาจยอมลดค่าตัวลงเหลือ 100 ล้านยูโร และงานนี้บาร์เซโลนาก็ให้ความสนใจเช่นกัน สำหรับอิซัคย้ายจากราอัลโซซีดาดมาร่วมทัพนิวคาสเซิลเมื่อปี 2022 ด้วยค่าตัว 63 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติของสโมสร และดูเหมือนว่าเขาอาจสร้างดีลมหาศาลอีกครั้งในตลาดซัมเมอร์นี้ แฟนๆลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ